ร้อนไหม ป้าครับป้า ป้าทำตังตกไว้อะครับ
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม ถ้าพ่อหนุ่มไม่เก็บเงินให้ป้า ป้าคงไม่มีเงินกินข้าววันนี้ทั้งวันเลยลูก
แม่ แม่จริงๆด้วยอ่ะแม่คะ
อะไรกันแม่หนู ป้าเป็นคนแค่เก็บขยะเนื้อตัวก็สกปรกมอมแมมและเราก็ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนแล้วทำไมแม่หนูมาเรียกป้าว่าแม่ล่ะแม่หนูไม่ต้องให้เกียรติป้าขนาดนี้ก็ได้นะ
แม่ แม่หยุดทำแบบนี้เถอะค่ะ แม่จริงๆด้วยอ่ะ นี่ทำไมแม่มาเก็บขยะแบบนี้อะคะ
พ่อหนุ่ม ตองลูก ทำไมไม่รีบตามเขาไปล่ะรีบตามเขาไปเลยเดี๋ยวเขาก็ใจผิดนะลูก
เข้าใจผิดอะไรกันนะคะแม่ ก็แม่เป็นแม่ของตองจริงๆนี่คะถ้าเขาจะไม่พอใจเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แล้วนี่อากาศร้อนขนาดเนี้ยแม่ออกมาเก็บขยะทำไมอะคะ ดูสิคะนี่มือแม่คล้ำแดดไปหมดแล้วอะ
ตองลูก แม่ทำให้แฟนของตองโกรธหรือเปล่าตองตองรีบไปอธิบายให้เขาฟังนะลูกว่า แม่ แค่เป็นคนเก็บขยะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนและตองอ่ะแค่จะเอาขวดมาให้แม่
ถึงพี่น็อตเนี่ยเขาจะไม่มีตองเขาก็ยังหาผู้หญิงคนใหม่ได้ค่ะแม่แต่ถ้าตองไม่มีแม่เนี่ยตองจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงอะคะแม่ แม่คะ เดี๋ยวตองไปเรียนก่อนนะคะ อีกหลายเดือนเลยอะกว่าจะได้เจอกัน
ตองเดินทางปลอดภัยนะลูกและก็ตั้งใจเรียนนะ แม่จะรอหนูอยู่ที่บ้านนะลูกแล้วก็ เงินเนี่ย แม่หามาได้แต่มันก็ไม่เยอะลูกแต่มันก็น่าจะพอที่หนูจะไปจ่ายค่าเทอมและก็ค่ากินของหนู แต่ถ้าหนูไม่พอใช้หนูต้องรีบบอกแม่เลยนะแม่จะรีบหาให้เลย
แม่ นี่ตองคงทำให้แม่ลำบากมากเลยใช่ไหมเนี่ย นี่แม่ต้องทำงานหาเงินทำงานหนักกว่าเดิมเพื่อส่งให้ตองเรียนใช่ไหมคะ
ตอง แม่ไม่ลำบากเลยลูกแค่แม่เห็นตองเรียนสูงสูงและมีชีวิตที่ดีขึ้นแม่ก็ดีใจแล้วนะลูก ไปลูกไปได้แล้วเดี๋ยวตกรถนะลูกนะ
ค่ะแม่งั้นเดี๋ยวตองไปก่อนนะคะ
จ้าลูก
สวัสดีค่ะ
จ้า
แม่คะวันนี้ ตองได้คะแนนสอบนิดเดียวเองอะค่ะข้อสอบยากมากเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกแค่หนูพยายามขึ้นเดี๋ยวคะแนนมันก็เพิ่มขึ้นเอง ลูกของแม่เก่งอยู่แล้วเนี่ยแม่ซื้อชุดนักศึกษาใหม่ให้ตองชุดหนึ่งเลยนะเอาไปสิลูก
จริงเหรอคะแม่ ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณ มากเลยค่ะ
อ้าว คุณพี่นี่เอง พอดีว่าบ้านฉันมีขวดเต็มเลย คุณพี่ไปเก็บได้นะคะ เดี๋ยวยังไงน่ะ ฉันจะวางไว้หน้าบ้านให้นะคะ แล้วนี่ ลูกสาวคุณพี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่หรอกค่ะ ฉันก็เป็นแค่คนเก็บขยะ จะไปกล้ามีลูกได้ยังไง พอดีแม่หนูคนเนี้ยเขาเอาขวดมาให้ฉันนะจ๊ะ
อ๋อ แบบนั้นเหรอจ๊ะ ยังไงคุณพี่ก็อย่าลืมไปเก็บขวดนะคะ ฉันขอตัวก่อนนะ
แม่คะ ทำไมแม่โกหกคนอื่นแบบนั้นนะคะ
ตอง แม่กลัวว่าหนูจะไม่สบายใจ ว่ามีแม่เป็นคนเก็บขยะ ถ้าเพื่อนตองรู้ เพื่อนตองจะล้อเอานะลูก แล้วถ้าหนูไปเรียน หนูก็จะไม่มีสมาธิในการเรียนนะลูก
แม่คะ แม่เป็นแม่ของตองนะคะ ไม่ว่าใครเขาจะว่ายังไงเนี่ย ตองก็ไม่สนใจหรอกค่ะ
ตองลูก วันนี้เป็นวันทำงานของลูกวันแรกนะลูก แม่ขออวยพรให้ตอง เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี และก็เจอเจ้านายที่ดีที่สุดเลยนะลูก
ขอบคุณนะคะแม่ แม่รอวันนี้มาตั้งหลายปีอะแม่รอตองอีกนิดนะคะ เดี๋ยวตองจะตั้งใจทำงาน แล้วก็จะเก็บเงินค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อบ้านหลังใหญ่ๆกันค่ะแม่
จ้ะลูก ตอง ตองไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของแม่นะ ตราบใดที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ แม่ไม่ยอมให้ลูกสาวของแม่ต้องลำบากหรอกนะ
แม่ แม่อย่าพูดแบบนั้นได้ไหมคะ ตองเป็นลูกสาวแม่ ยังไงตองก็ต้องสนใจแม่อยู่แล้วสิคะ งั้นเดี๋ยวตองไปทำงานก่อนนะคะ
จ้ะลูกสาวของแม่เดินทางปลอดภัยนะลูก
แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นคะแม่ ตองทำงานกลับไปหาแม่ที่บ้านเดิมอ่ะ แม่ก็ไม่อยู่ มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ตอง แม่ไม่ได้อยากจะหนีตองไปไหนนะลูก แม่ไปกู้หนี้ยืมเขา แม่ไม่มีเงินให้เขา เขาก็มาทำร้ายแม่ถึงบ้าน แล้วก็จะพังบ้านแม่ แม่ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวมันเห็นหน้าตองมันจะทำร้ายตอง แม่ก็เลยไม่กลับบ้านหลังนั้นอีกแล้ว มันจะได้ไม่รู้ว่าหน้าของตองเป็นแบบไหนลูก
แม่ แล้วนี่ทำไมแม่ไม่เคยบอกตองเลยอะคะ เอาแต่หนีตองอะนี่ ที่แม่เป็นหนี้เนี่ย เพราะว่าตองใช่ไหมคะ เพราะว่าแม่ส่งตองให้เรียนจบใช่ไหมคะ
ตองอย่าพูดแบบนั้นเลยลูก แม่เป็นคนไปยืมเงินเขามาเอง แม่กลัวตองจะเป็นอะไรไป แต่ที่ผ่านมาแม่แอบดูตองมาตลอดเลยนะลูก ลูกกำลังมีชีวิตที่ดี ตอง ตองปล่อยแม่ไปเถอะลูก
แม่เป็นผู้มีพระคุณสำหรับตองมากที่สุดนะคะที่ตองยังไม่เคยได้ตอบแทนแม่เลยนะคะแม่ แม่ทำงานหนักเพื่อตองมาตั้งหลายปีอะ แม่อย่าหนีตองไปอีกเลยนะคะแม่ เรากลับไปอยู่บ้านด้วยกันเถอะนะคะ
แต่ว่า
ตองคิดถึงอาหารฝีมือแม่มากๆเลยนะคะ แม่กลับไปอยู่กับตองเถอะนะคะนะคะแม่นะ
จ้ะลูกงั้นเดี๋ยวแม่จะกลับบ้านไปกับตองและแม่จะไปทำอาหารให้ตองกินนะลูก
ไปกันเถอะค่ะแม่ ต่อไปเนี้ยแม่ไม่ต้องเก็บขยะพวกนี้อีกแล้วนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวตองช่วยถือ
เดี๋ยวก่อนตอง แม่ครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอกับแม่ ผมไม่รู้ว่า แม่จะชอบหรือเปล่าอ่ะ นี่ครับ
พี่น็อต
แล้วพ่อหนุ่มซื้อของมาให้ป้าทำไมจ๊ะ
ผมขอแนะนำตัวนะครับผมน็อต ผมเป็นแฟนกับตองครับเราคบกันมาสามปีแล้วแล้วก็กำลังวางแผนว่าจะแต่งงานกัน นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอแม่ ด้วยเวลาที่จำกัด ผมก็เลยหาของขวัญมาได้แค่นี้ ไว้โอกาสหน้าผมจะหาของขวัญที่ดีกว่านี้มาให้นะครับ
ขอบใจมากนะลูกพ่อหนุ่มนี่เป็นคนดีจริงๆเลย นับว่าเป็นความโชคดีของตอง ที่ได้เจอพ่อหนุ่มนะลูก แม่คิดว่าพ่อหนุ่มจะรังเกียจคนเก็บขยะแบบแม่ซะอีก
แม่อย่าพูดแบบนั้นเลยค่ะ ต่อไปเนี้ยตองจะไม่ให้แม่ไปเก็บขยะหาเงินอีกแล้วนะคะ ตองจะเป็นคนดูแลแม่เองค่ะแม่เองก็อายุเยอะมากแล้วนะคะแม่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลูกบ้างเถอะค่ะ
ใช่ครับแม่ แม่กลับบ้านกับพวกเราสองคนนะครับ ตองอ่ะเล่าเรื่องแม่ให้ผมฟังทุกวันเลย ตองเขาบอกผมว่าเขาคิดถึงแม่มากเลยนะครับ ตองตามหาแม่ตลอดเวลาเลย ตอนเนี้ยผมกับตองก็มีบ้านมีรถกันแล้ว แม่กลับบ้านกับผมเถอะนะครับ
จ้าลูก
ความรักที่ดีต่อจิตใจคือความรักจากคนรักที่พร้อมจะรับเราและครอบครัวได้ทุกอย่าง